คืนนี้ ผมมีความสุขที่สุดเลยครับ ไม่เคยมีความสุขนี้มาก่อนเลย ผมอยากจะหยุดเวลาให้มันอยู่อย่างนี้ตลอดไป
อย่าพูดอะไรเลย นะ เราอยู่ในโลกแห่งความฝัน เราจะฝันให้มันสวยงามยังไงก็ได้ อ่อนหวานยังไงก็ได้ ผมอย่าพูดถึงโลกแห่งความเป็นจริง ฉันอยากอยู่ในโลกแห่งความฝันสักพัก นะ
ทำไม ทำไมเราต้องอยู่ในโลกของความฝันตลอดไปล่ะฮะ ทำไมเราไม่
โอม โอมตื่นได้แล้ว
เช้าแล้วนะครับ
ฉันต้องไปแล้วนะ
ไปไหนครับ ทำไมต้องรีบไปด้วยฮะ วันนี้ไม่มีงานไม่ใช่เหรอครับ
หมดเวลาแล้วล่ะโอม
เวลาอะไรฮะ
เวลาสำหรับความฝันไง ตื่นขึ้นมาเผชิญกับความเป็นจริงดีกว่า นะ
ความจริงอะไรครับ คุณโกรธอะไรผมหรือเปล่าอ่ะ เมื่อคืนเรายัง ยังดีๆกันอยู่เลยนะฮะ
เรายอมรับดีกว่านะโอม ว่ามันเป็นโลกของความฝัน ความฝันที่ไม่มีวันเป็นจริงไปได้
ทำไมจะเป็นไปไม่ได้ฮะ เรื่องระหว่างเราอะ มันไม่ใช่แค่ความฝันนะครับ
โอม โอมต้องยอมรับนะ ว่าเราสองคนแตกต่างกันมากไม่ว่า ไม่ว่าเรื่องอะไรอ่ะ ให้มันจบลงแค่นี้ก็แล้วกัน
เดี๋ยวสิครับ นี่มันอะไรกันอะ เรื่องระหว่างเราอะ ไม่แค่เรื่องเล่นๆนะฮะ สนุกน่าหรอครับ ที่หลอกเด็กหน้าโง่คนหนึ่งได้อะ
ขอบคุณสำหรับทุกอย่างนะ ลาก่อน
คุณดาว คุณดาวเดี๋ยวสิครับคุณดาว คุณดาว